ค่ะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าตัวเลขเนี่ยนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มถึง 7,400 ขออภัยค่ะ 7,058 รายนะคะ แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตเป็น New High ก็คือ 75 รายด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกตัวเลขวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่ลุ้นกันนะคะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องเกี่ยวกับการที่จะจ่อล็อกดาวน์หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ที่อยู่ใน
ครับ
Twitter อันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการล็อกดาวน์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านนายกนะคะมีการออกมาโพสต์ Facebook นะคะถึงเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นณขณะนี้ค่ะ
ครับ
นายกเนี่ยมีการโพสต์ Facebook นะคะมีข้อความค่ะบอกว่า ผมได้ติดตามสถานการณ์การระบาดอย่างต่อเนื่องด้วยความไม่สบายใจและรับรายงานจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินสถานการณ์และความจำเป็นในการใช้แผนเผชิญเหตุเพื่อกำหนดมาตรการควบคุมโรคที่จะต้องเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนจำนวนมากแต่หากไม่ดำเนินการก็อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดความรุนแรงมากกว่านี้ซึ่งเราอาจจะมีความจำเป็นต้องกำหนดมาตรการเข้มงวดยิ่งขึ้นในการจำกัดการเคลื่อนย้ายการป้องกันไม่ให้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมปิดสถานที่เพิ่มเติมโดยรวมเนี่ยคือวันนี้นายกโพสต์ค่อนข้างยาวเลยนะคะแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือว่าจะมีการเลื่อนการประชุมศบคมาเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะช่วง
อืม
10 โมงแล้วนายกเนี่ยคือที่สำคัญตอนนี้นายกปิดคอมเมนต์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคนเนี่ยก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ไม่ได้ค่ะในเพจของประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็คือเพจนี้เลยค่ะ
ครับ อืมครับจริงๆก็อยากให้เปิดคอมเมนต์หน่อยนะครับท่านนายกเผื่อจะได้ feedback นะฮะจากประชาชนอย่างเราๆนะครับอาจจะได้ไอเดียบางอย่างจากเราๆไปด้วยนะครับอืม
ค่ะ
ครับทีนี้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะพี่โทมัส
ครับ
ถามประชาชนนะคะว่าเห็นด้วยไหมกับการล็อกดาวน์ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะประชาชนส่วนใหญ่อย่างที่
นะฮะ
workpoint Today มีการทำโพลเอาไว้ใน YouTube ค่ะประชาชนถึง 59% บอกว่าเห็นด้วยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเลขที่ตอนนี้มันพุ่งสูงมากจนเรารู้สึกว่าน่าตกใจจริงๆค่ะ
ครับ อืม มันน่าตกใจมาก ครับอืมจริงๆแล้วคนอาจจะพูดนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเลขทะลุหมื่นไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ากำลังการตรวจทุกวันนี้เนี่ยคือใครสงสัยอยากจะไปตรวจนี่ตรวจไม่ได้นะครับถ้าไม่มีอาการ
ใช่
ชัดเจนหรือไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจริงๆเนี่ยไม่มีใครรับตรวจเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้มันอั้นอยู่5-6
ค่ะ
พัน 7,000อย่างวันนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงสักเท่าไหร่อันนี้คือในความรู้สึกของคนทั่วไปนะจริงๆพี่ก็รู้สึกแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากไปตรวจที่ไหนก็ไม่มีที่ที่รับตรวจเหมือนกัน
ค่ะแล้วเราก็จะเห็นภาพเมื่อเช้านี้นะคะคือมีประชาชนที่เขาไปรอตรวจโควิดฟรีตามจุดต่างๆอะค่ะก็จะเห็นว่าเขาไปตั้งแคมป์รอกันตั้งแต่เมื่อคืนเอาเต็นท์ที่เป็นเต็นท์เหมือนท่องเที่ยวไปนอนตามป่าตามเขาอะคือไปนอนเพื่อที่จะรอตั้งจุดตรวจโควิดฟรีตามที่ต่างๆนะคะก็เป็นภาพที่เมื่อเช้าใครเห็นแล้วก็ต้องสลดใจเหมือนกันว่าทำไมประเทศเราถึงเข้าถึงการตรวจ
อืม ครับ อืม ครับ
ยากขนาดนี้แล้วก็พอตรวจแล้วเนี่ยเตียงจะนอนก็ไม่มีนะคะเป็นความลำบากที่เกิดขึ้น
อืม นี่ต้องบอกว่านั่นไปรอตรวจนะฮะไม่ได้รอฉีดวัคซีนไม่ได้รอรักษานะครับแค่อยากจะตรวจอยากจะรู้ว่าตัวเองติดหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็เป็นปัญหาแล้วนะเพราะว่าต้องเข้าใจเลยนะคนที่อยากไปตรวจเนี่ยอาจจะเป็นที่บ้านมีผู้สูงอายุมีเด็กหรือเปล่านะเขาก็กังวลว่าเอ๊ะตัวเขาติดมาหรือเปล่าก็ไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเป็นเรียกว่าอะไรเป็นคนเอาโควิดเข้าบ้านแต่ตอนนี้ก็ลำบากจริงๆนะฮะเราเห็นภาพแล้วเราตกใจจริงๆว่าโอ้เรามาถึงจุดนี้ในวันนี้ได้อย่างไรนะครับ
อืม ใช่
ทีนี้ถ้าไปดูฮะตอนนี้เนี่ยยอดวิกฤตโควิดไทยนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะกอย่า
ค่ะ
เราติดอันดับ12ของโลกแล้วนะไม่น่าเชื่อว่าเราเดินทางมาไกลมากปีหนึ่งที่ผ่านไปนะฮะในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเมษาพฤษภาคมเนี่ยเรายังติดอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยเนี่ยเราก็ล็อกดาวน์กันแล้วนะครับแล้วเราก็ตกใจกันมากตัวเลขที่สูงแล้วสำหรับเรานะฮะตอนนี้
อืม
7,000 แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะมีคนพูดว่าจริงๆแล้วมันเป็นหลักหมื่นมาตั้งนานแล้วเพียงแต่จำนวนการตรวจเนี่ยเรายังทำได้ไม่ขนาดนั้นนะครับ
อืม
ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 โดยกล่าวในเชิงตั้งคำถามไปถึงประชาชนทุกคนครับว่าผ่านมา10วันแล้วครับของมาตรการสกัดการระบาดนะครับเชื่อว่าทุกคนคงบอกได้ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ เมื่อย้อนกลับไปดูจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ครับที่ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆสอดคล้องกับการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่ทั่วประเทศกำลังเผชิญไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็คาดว่าภายในเดือนนี้ครับสายพันธุ์เดลต้าน่าจะมาแทนสายพันธุ์อัลฟาซึ่งเป็นสายพันธุ์ของไทยนะครับหลังจากกรุงเทพมหานครนะครับพบผู้ป่วยติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าแทบจะทุกรายนะครับบทเรียนจากอังกฤษครับในช่วงการที่สายพันธุ์เดลต้าระบาดในระยะแรกนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้น3เท่าจากฐานเดิมนะครับ ขณะที่ไทยครับเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเดินมาถึงจุดเหมือนกันเลยครับคือจาก 2-3 พันคนนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 6,500 คนเมื่อวานนี้แล้ววันนี้คือ 7,000 กว่าคนนะครับ ถ้าเราดูแบบแผนการระบาดของอังกฤษเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าหลังจากสายพันธุ์เดลต้ายึดครองพื้นที่ได้หมดแล้วเนี่ยนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่จะยังพุ่งขึ้นสูงอีก
อืม
3-4 เท่าถ้าไม่มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ข้อมูลผู้ป่วยหนักนะครับผู้ป่วยใน ICU เนี่ยเพิ่มมากแค่ไหนตัวเลขที่สื่อนำเสนอคงเห็นกันอยู่นะครับเมื่อวานก็คือเมื่อวานซืนเนี่ยนะครับเรามีผู้ป่วยหนักครับสูงเป็นอันดับ 12 ของโลกนะครับ เรื่องนี้เนี่ยแม้จะระดมทุนสร้างโรงพยาบาลจริงนะฮะจัดหาเตียงเนรมิตเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนนะฮะอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆอาจจะทำได้ชั่วข้ามคืนนะครับแต่เราไม่สามารถเพิ่มจำนวนบุคลากรหน้างานได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
นายแพทย์มานพเนี่ยยังบอกอีกว่าทางเลือกอื่นในการสกัดการระบาดครับไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนระดมสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะผ่านวัคซีนนะครับ แล้วก็อีกหลายจังหวัดเนี่ยที่เสี่ยงเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไปพอสมควรรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแต่ครับประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะด้วยประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับระยะเวลาในการกระตุ้นภูมิรวมถึงจำนวนผู้ได้รับวัคซีนที่ยังไม่มากพอ 2-3 ปัจจัยรวมกันนะครับมันทำให้เราหวังผลจากมันได้ไม่มากพอแน่นอนนะครับการตรวจก็มีจำกัดนะครับตัวเลขการตรวจรวมรายสัปดาห์ฉบับล่าสุดของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยังไม่เผยแพร่ออกมาแต่ถ้าดูข้อมูลศบคครับก็จะพบว่า
อืม
การตรวจหาผู้ติดเชื้อเนี่ยทำได้ต่ำมากนะครับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยตรวจได้รวมแล้วเนี่ยวันละแค่ 3,000 คน แต่จำนวนการติดเชื้อเนี่ยกลับสูงมากจนน่าตกใจนะครับ การค้นหาผู้ป่วยและแยกโรคแทบเป็นไปไม่ได้นะครับในเมื่อ2ทางเลือกข้างต้นเนี่ยทำไม่ได้คงเหลือทางสุดท้ายในการตัดตอนการระบาดครับ นั่นก็คือการล็อกดาวน์ประเทศเต็มรูปแบบ อันนี้เนี่ยเราไม่อยากได้ยินคำนี้เลยจริงนะครับคุณหมอก็บอกว่าท่านผู้บริหารศบคนี่กล่าวไว้ว่าการทำล็อกดาวน์ประเทศแบบ
ค่ะ
100% เหมือนช่วงเมษายนในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รัฐหมดค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ 300,000 ล้านบาท เงินจำนวนนี้เนี่ยสามารถเพิ่มความจุในการตรวจเชื้อปรับปรุงระบบการเฝ้าระวังการระบาดนะครับเพิ่มศักยภาพของระบบโรงพยาบาลซื้อวัคซีนประสิทธิภาพสูงวางแผนการจัดหาแล้วก็กระจายวัคซีนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีปริมาณเกินพอสำหรับคนทั้งประเทศได้
อืม
และที่สำคัญเราผ่านมาแล้วเรามีเวลาเตรียมการนานถึง1ปีฮะ คุณหมอก็ตั้งคำถามครับพวกเราในฐานะประชาชนควรใช้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นบทเรียนหรือเปล่าว่าเราปล่อยให้สถานการณ์เดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นะครับนายแพทย์มานพจากแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ทิ้งคำถามเอาไว้พวกเราทุกคนคิดแบบนี้ซึ่งพี่ก็คิดแบบนี้เหมือนกันเอ๊ะ เรามีบทเรียนเรามี study เรา learning กันมาแล้วนะฮะ1ปีที่ผ่านมานะครับเอ๊ะวันนี้เราเดินมาถึงจุดนี้ได้ไงจากผู้ติดเชื้อ100กว่าคนวันนี้
ค่ะ
7,000 กว่าคนแล้วก็กลับตั้งข้อสงสัยด้วยว่ามันเป็นหมื่นหรือเปล่าขณะที่วัคซีนผ่านไป1ปียังไม่สามารถกระจายได้อย่างที่มันควรจะเป็น
ค่ะถ้าไปดูเรื่องของการล็อกดาวน์ปีที่แล้วเนี่ยนะคะคือแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย มาตรการที่จะออกมานะคะเขาบอกว่าจะไม่เข้มข้นน้อยกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วยังเจออะไรเรายังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะคือปีที่แล้วเนี่ยเท่าที่จำได้นะคะมีการรวบรวมออกมาคือจากทีมข่าว
อืม ครับ
workpoint today เนี่ยเดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะอันดับแรกคือตัวเลขของผู้ติดเชื้อเราไม่เยอะเหมือนกับทุกวันนี้นะคะแต่ว่าตอนนั้นคือต้องยอมรับว่าโรคมาใหม่ๆและเรากลัวนะคะมาตรการที่ออกมาค่อนข้างจะเข้มข้นรุนแรงเลยค่ะก็คือมีการห้ามออกนอกเคหสถานระหว่าง
อืม
4 ทุ่มจนถึงตี 4นะคะปิดสถานที่เสี่ยงผับสนามมวยที่ให้บริการต่างๆร้านนวดถูกปิดทั้งหมดนะคะร้านอาหารก็ถูกปิดนะคะปิดช่องทางเข้าประเทศห้ามกักตุนสินค้าห้ามชุมนุมห้ามเสนอข่าวที่ไม่จริงบิดเบือนทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวงดและชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดอันนี้คือมาตรการของเมษายนปีที่แล้วซึ่งเดี๋ยวรอดูกันพรุ่งนี้ว่าศบคพิจารณาออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่บอกว่าจะไม่เข้มข้นน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของการเยียวยาตอนนี้ค่ะพี่โทมัสคนถามเลยว่าถ้าหากว่ามีการ
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ
ล็อกดาวน์จริงๆเนี่ยการเยียวยาภาครัฐเตรียมเอาไว้หรือยัง
อืม อันนี้เป็นคำถามมาตลอดฮะที่เราได้สัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีนะครับหรือว่าตัวแทนจากหน่วยงานเนี่ยถามทุกครั้งนะฮะ ว่าเวลาออกมาบอกเนี่ยบอกมาตรการเลยได้ไหมนะครับแล้วมาตรการเนี่ยจริงๆควรจะออกมาบอกก่อนด้วยนะอย่างวันนี้ถ้าออกมาบอกว่าจะมาโยนหินถามทางเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยจริงๆควรจะออกมาบอกก่อนถ้าล็อกดาวน์เราจะมีมาตรการ1
ค่ะ
2 3 4 5และเดี๋ยวเราจะประชุมก่อนนะครับอย่างน้อยประชาชนรู้แล้วอย่างน้อยมีมาตรการช่วยเหลือแบบนี้อันนี้ให้ไปลุ้นเอานะฮะลุ้นว่า1จะล็อกดาวน์หรือเปล่า2ล็อกดาวน์จะมีมาตรการอะไรลุ้นหลายขยักมากเกินไปหน่อยนะครับอันนี้แหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม